สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับกลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการแนะนำพ่อพราหมณ์สู่ขวัญออนไลน์ในชุดที่8มีใครกันบ้างรับชมรับฟังกันเลยครับสวัสดีมีชัยอีกครั้ง เป็นพลังให้กับทุกคน ให้โชคดีมีสุขมากล้นขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแหง วันนี้แนะนำตัวเพิ่มเข้ามาเสริมเพิ่มความฮักแพง สู่ขวัญออนไลน์ส่องแสงกำลังมาแรงแสงขึ้นทุกวัน พ่อสมปองราชพิมายจากปรางกูก็เรียนรู้สู่ขวัญเช่นกัน พ่อพงศักดิ์หินแก้วนี้นั้นอยู่สุรินทร์เหมือนกันสร้างสรรค์ต่อไป พ่อณัฐพลจุมาผู้นี้ก็อยู่ที่นครพนมไม่สงสัย พ่อวิรัตสารสมจำไว้ศรัทธาด้วยใจอยู่หนองบัวลำพู พ่อจำเนียนโคตรชมพูนี้ก็ อยู่ท่าบ่อน้องคายก็เอ็นดู ช่างประเสริฐน้ำใจงามรู้เป็นศิษย์มีครูดูแล้วไม่ธรรมดา พ่อสมัยทัพธานีอยู่ไกล เป็นพรามใหญ่สารคามนั้นนา ขอขอบคุณที่ได้บูชาเป็นตำราสู่ขวัญออนไลน์สืบสานพัฒนากันไว้ ของดีไซอย่าให้สูญหาย ภูมิปัญญาอย่าให้ มาลายต่อยอดกันไว้สู่ขวัญบ้านเฮา เอามาเว้า มาเว้าให้ซุ้มเฮาน้องพี่เอามาเว้าให้ซุ้มเฮาน้องพี่สิ่งดีๆให้ซอยยอง ซอยย่องประคองไว้ให้แน่เด้อ อย่าเบิดเจอ เบิดเจอให้ถามไทยกันเด้อมาพบเจอกันทางไลน์อยู่สบาย ทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับพ่อพราหมณ์ทั้ง6ท่านเข้าสู่ห้องสู่ขวัญออนไลน์ เป็นชุดที่8แล้ว ขอให้มีความสุขกับการเรียนรู้ครับ